สวัสดีค่ะ เราก็มาเกมตัด เกมที่อะไรตัดขนให้หมาค่ะ ก็มาเล่นกันเลยค่ะ นี่ก็เล่นไม่ค่อยยากหรอกค่ะ แต่บางที <laughs> ก็ตัดไม่ทันนะคะ อีกตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ ตอนนั้นงงว่าจะใส่อะไร ตอนนั้นยังเล่นไม่เป็น ตอนนี้ก็ เรามาแก้ตัว ว้าว จะไม่ทันแล้ว โอ้ย แค่นี้จะไม่ทันไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรอะตังเหลือแค่สามสิบ เฮ้ย รีบที่สุด รีบที่สุด เย่ ได้สี่สิบแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าค่ะ มันจะเร็วอะค่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งไป เย่ผ่าน นี่ขนปุยเลย หมามีหนวด อือ ตัวไหนวะ ว้าว เฮ้ยเพลงมันเร็วขึ้นอะ ไม่ทันแล้ว จะไม่ทันแล้ว ถ้าไม่ทันต้องรีบไปเลยสิ โว้ย โอ้โห เราต้องรีบไปเลยทีเดียว แล้วตัวสุดท้ายล่ะ จะต้องรีบไหมล่ะ ถ้าแค่นี้ต้องรีบงานนี้ ถ้าตัวสุดท้ายก็ต้องยอมค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ว่าผ่านหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย เฮ้ยแม่ง ไม่เอานะอย่างเงี้ย ขอให้ผ่านเร็วๆ เย้ผ่านตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเฮ้ย เฮ้ยแม่ง อย่านะ โอ้โหอย่างงี้อย่างรีบอ่ะ งงกับไอ้ตัวเนี้ยแหละ ตัวอื่นไม่เคยงงเลยแหละ เฮ้ยถ้ามันจะไม่ทันนะสิ เร็ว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 รีบรีบรีบ ไม่ทันนะพี่มิว
ขอบายดิบายดิ
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไม่ผ่านแน่ๆเลย